พาไปดูการสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะ โดยการพัฒนาศักยภาพคนพิการทำอะไรได้มากกว่าที่คิด โดยมีอบจยะลาค่ะเข้ามาสนับสนุนร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับชมได้จากก้าวหน้าก้าวไกลไปกับอบจยะลาค่ะ
ยะลาทุกท่านเราพร้อมใจกันพัฒนาก้าวไกล ประชาชนนั้นต้องมาก่อน ความทุกข์เดือดร้อนจะต้องผ่อน
จังหวัดยะลามีผู้พิการในพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามสิบแปด คน ในจำนวนนี้เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวมากที่สุด หกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน โดยการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้พิการทางการเคลื่อนไหวต้องมีกายอุปกรณ์ในการช่วยเคลื่อนไหว อาทิ วีลแชร์ รถเข็น หรืออุปกรณ์ช่วยเดิน แต่เมื่อใช้ไปในระยะเวลาที่ยาวนาน อุปกรณ์เหล่านี้ก็จะทรุดโทรมชำรุด และในพื้นที่ไม่มีร้านรับซ่อม หรืออุปกรณ์การซ่อมเฉพาะรุ่นมีราคาที่สูงไป ไม่คุ้มต่อการซ่อมบำรุง จนต้องทิ้งกายอุปกรณ์อย่างน่าเสียดาย ทำให้ผู้พิการขาดแคลนกายอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิตประจำวันไปด้วยอบจ.ยะลาตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยเฉพาะการสร้างรายได้ให้ยืนหยัดและมีความภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่เป็นภาระครอบครัวและสังคม จึงดำเนินการจัดโครงการสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ฝึกซ่อมกายอุปกรณ์ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพคนพิการ ให้มีความรู้ในการซ่อมกายอุปกรณ์ ให้ซ่อมแซมอุปกรณ์ของตนเองได้ และต่อยอดเป็นอาชีพ พร้อมเดินหน้าจัดตั้งศูนย์ต้นแบบการซ่อมกายอุปกรณ์ในพื้นที่ต่อไป
ก็จะให้ความสำคัญกับ คนด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็น เด็กด้อยโอกาสหรือคนพิการหรือเด็กพิการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพสร้างขวัญกำลังใจให้กับ เด็กหรือคนพิการนะครับหรือคนด้อยโอกาสต่างๆ ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ไม่ได้โดนทอดทิ้งนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานก็ให้ความสำคัญนะครับให้โอกาสการให้โอกาสตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้เขามีศักยภาพและก็สามารถช่วยเหลือตนเองได้อีกอย่างก็คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าเราจะมีศูนย์ซ่อมต้นแบบในพื้นที่ อำเภอกงปีนังนะครับและก็ สามารถที่จะเอาต้นแบบตรงนี้ ไปขยายในพื้นที่ต่างๆได้เราก็จะดำเนินการต่อเนื่องเพื่อให้เกิดในสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์เหล่านั้นนะครับ
ที่ผ่านมาผู้พิการอาจถูกมองว่าไม่สามารถทำอะไรได้ ไร้ศักยภาพ แต่ความเป็นจริงแล้ว พวกเขาเหล่านี้มีความสามารถ และยังทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนปกติได้ บางกิจกรรมสภาพร่างกายเป็นอุปสรรค แต่ยังสามารถใช้อวัยวะอื่นที่ยังเหลืออยู่ทำแทนได้ ซึ่งการที่หน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุน เสริมสร้างองค์ความรู้ พัฒนาศักยภาพ รวมทั้งให้พวกเขาได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ยิ่งเป็นการเสริมพลังให้กลุ่มคนพิการมีแรงต่อสู้ในการดำเนินชีวิต
คือวันนี้ มาแนะนำวิธีการซ่อมวีลแชร์ให้กับผู้พิการนะ แล้วก็ การเปลี่ยนเบาะหนัง การเปลี่ยนยาง รถวีลแชร์ แล้วก็ การทำเบาะรองนั่ง รองนั่งคนที่เป็นแผลกดทับมาคือเขาสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ ก็สามารถที่จะทำใช้เองได้ โดยใช้วัสดุในพื้นที่ที่มีราคาถูกครับ ดีครับการการตอบรับของเขาดีมากเลยครับเขาเขาให้ความร่วมมือแล้วก็สนใจที่จะทำให้ได้ฮะ
ชื่นชมผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่ท่านให้โอกาสคนพิการนะครับ เข้ามาร่วมมาเรียนรู้ ในการที่จะ ซ่อมสร้างนะฮะในส่วนของกายอุปกรณ์นะของของคนพิการ เพื่อที่จะ ไป ซ่อมสร้างให้กับอุปกรณ์ของตนเองรู้และเข้าใจ และในขณะเดียวกันก็ สามารถที่จะนำไปต่อยอดให้เป็นอาชีพได้ ขอขอบคุณนะครับอบจ.ยะลา พมจ.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสและก็ในการที่จะสร้าง โอกาส ทางอาชีพ แล้วก็ในการช่วยเหลือตัวเองของคนพิการทุกกลุ่ม มันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้คนพิการยังมีหน่วยงานที่ยังมองเห็นความสำคัญ ท่านต้องการที่จะเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังต่อไปในอนาคต
อบจ.ยะลามีบทบาทหน้าที่ในการขับเคลื่อนงานบริการสาธารณะ ดูแลพี่น้องประชาชน ยังคงเดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กสตรีคนชรา และผู้พิการในพื้นที่จังหวัดยะลาทั้ง แปด อำเภอ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการสร้างโอกาส สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ให้เป็นรากฐานความมั่นคงในการดำเนินชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
อบจ.ยะลาทุกท่านเราพร้อมใจกันพัฒนาก้าวไกล ประชาชนนั้นต้องมาก่อนความทุกข์เดือดร้อน